อ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนในเรื่องของโรคมะเร็งกันนะครับ เรื่องโรคมะเร็งเนี่ยนะครับในส่วนที่ตัวของเกณฑ์สภาที่เขาจะเน้นในเรื่องของการออกข้อสอบเนี่ยนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการรักษานะครับโดยการใช้ยาและก็การจัดการกับผลข้างเคียงจากการใช้ยาเคมีบำบัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะเน้นไปที่ในเรื่องของการรักษาโดยการใช้พวกยาเคมีบำบัด แล้วก็การจัดการผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการใช้ยาเคมีบำบัดนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องนั้นเนี่ยนะครับพี่จะขอสอนเกี่ยวกับในเรื่องของหลักการพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของมะเร็งกันนิดนึงว่าลักษณะของมะเร็งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะของมะเร็งเนี่ยนะครับมันจะมีคุณสมบัติอยู่ห้า ห้าอย่าง นั่นก็คือหนึ่งนะครับมีการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้นนะครับ แบบไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ โดยที่นะครับ โดยที่การที่มันเพิ่มจำนวนแบบไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยนะครับ มันมีคุณสมบัติอยู่ สอง ประการก็คือ อันแรกนะครับคือ density dependent inhibition นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ density dependent inhibition เนี่ยก็คือว่าเมื่อเซลล์เนี่ยนะครับมีการเพิ่มจำนวนมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับ เซลล์เนี่ยนะครับมันจะหยุดการแบ่งแบ่งตัวโดยทันทีนะครับ แต่ว่าในเซลล์มะเร็งเราจะพบว่าไอ้คุณสมบัติ density dependent inhibition เนี่ยมันเสียไป หมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อเซลล์เนี่ยเมื่อมันเติบโตขึ้น มีการเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ ปกติแล้วมันจะหยุดหรือว่ามันจะหยุดการเจริญเติบโต แต่อันนี้ไม่ มันจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ เจริญเติบโตต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ กับคุณสมบัติอันที่สองคือ anchorage independent growth นะครับ anchorage independent growth เนี่ยนะครับ มันมีคุณสมบัติตรงเนี้ยเกิดขึ้นนะครับ ตรงที่ว่านะครับ ตรงที่ว่าขบวนการแบ่งเซลล์หรือว่าขบวนการเพิ่มจำนวนของเซลล์เนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปจับกับพวก extracellular matrix เหมือนกับพวกเซลล์ปกตินะครับ ถ้าเป็นเซลล์ปกติเนี่ยมันจะเป็น anchorage dependent growth หมายความว่าถ้าเป็นเซลล์ปกตินะ มันต้องไปจับกับพวก extracellular matrix มันถึงจะสามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ขึ้นไปได้ แต่ถ้าเป็นเซลล์มะเร็งไม่นะครับ มันก็เลยเรียกคุณสมบัตินี้ว่า anchorage independent growth นะครับ คุณคุณสมบัติอันที่สองก็คือว่ามันมีการตายที่ลดลงนะครับ การตายของพวกเซลล์เนี่ยเขาเรียกว่า apoptosis นะครับ มันมีการตายของเซลล์ลดลงนะครับ อันที่สามก็คือมันมีคุณสมบัติในแง่ของการสร้างหลอดเลือดขึ้นมาใหม่ เราเรียกว่า angiogenesis นะครับ ขบวนการสร้างหลอดเลือดขึ้นมาใหม่นี้เนี่ยมันถือว่ามีบทบาทที่สำคัญ ตรงที่ว่าเมื่อมันมีการสร้างหลอดเลือดเกิดขึ้นนะครับ หลอดเลือดที่มันสร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการนำเอาพวกสารอาหารนำเอาพวกออกซิเจนนะครับมาเลี้ยงเซลล์มะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งนั้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ คุณสมบัติอันที่สี่คือ invasion invasion ก็คือเป็นคุณสมบัติในแง่ของการลุกลาม หมายความว่าเมื่อมันมีการเจริญเติบโตของเซลล์ปุ๊บเนี่ยนะครับ เซลล์เนี่ยนะครับมันก็จะไปลุกลามนะครับ ไปเบียดนะครับ เซลล์อื่นๆนะครับ และคุณสมบัติข้อสุดท้ายก็คือ metastasis นะครับ คือคุณสมบัติในแง่ของการแพร่กระจายนะครับ ตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยสามารถที่จะแพร่กระจายนะครับไปยัง เซลล์อื่นๆ เซลล์ข้างเคียงนะครับ หรือเซลล์ที่อยู่ อวัยวะอื่นๆได้นะครับ คราวนี้ในแง่ของเนื้องอก กับเซลล์มะเร็งมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นเนื้องอกเนี่ยนะครับ เขาไม่ถือว่าเป็นมะเร็ง นะครับ ถ้าเป็นเนื้องอกเราไม่ถือว่าเป็นมะเร็ง ลักษณะของเนื้องอกนะครับ คือมีลักษณะคือเป็นก้อนเกิดขึ้น มีขอบชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการแพร่กระจาย นะครับ ไม่เหมือนกับเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะของการลุกลามนะครับ ไปยังเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างเคียง นะครับ แล้วก็มีการแพร่กระจายนะครับ ไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย แพร่กระจายไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ลักษณะของ มะเร็งเนี่ยนะครับ มันจะมีการเพิ่มจำนวนแบบเป็นทวีคูณ เขาเรียกลักษณะแบบนี้ว่า doubling time นะครับ มีการเพิ่มจำนวนจาก หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สี่ สี่ เป็น แปด นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ สอง เท่านะครับ เรามาดูขบวนการนะครับในการเกิดมะเร็งกันนิดนึง ขบวนการการเกิดมะเร็งเนี่ยเขาเรียกว่า carcinogenesis นะครับ ในขบวนการนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเรียกว่า initiation นะครับ initiation เนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ เกิดจากการที่มันมีสารที่ก่อให้เกิดเซลล์มะเร็ง เขาเรียกสารชนิดนั้นว่า carcinogen นะครับ ไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของยีน นะครับ ยีนที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำให้เกิดเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับ มันจะมียีนอยู่สองกลุ่ม ยีนกลุ่มแรกเขาเรียกว่า oncogene นะครับ เป็นยีนที่ก่อให้เกิดเซลล์มะเร็ง ถ้ามันมีการทำงานของ oncogene มากกว่าปกติ นะครับ มันก็จะเกิดเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นได้นะครับ เช่นอะไร เช่น Abl ยีนนะครับ Abl ยีน นะครับทำให้เกิดโรค มะเร็งเม็ดเลือดชนิดหนึ่งนะครับ หรือว่า RAS นะครับ RAS อันนี้ก็คือเป็น oncogene ของการเกิดมะเร็งปอด มะเร็งรังไข่ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ หรือว่าจะเป็น เฮอร์ ทู นะครับ เฮอร์ ทู ก็จะเป็น oncogene ของการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับเราเรียกว่า tumor suppressor gene นะครับกลุ่มยีนอันที่สองนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มยีนที่ทำหน้าที่ในการยับยั้งการเกิดมะเร็ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่เกิดมะเร็งเนี่ยเราจะพบว่าไอตัว tumor suppressor gene เนี่ยมันทำงานได้ลดลงนะครับเช่นอะไรเช่น พี ห้าสิบสาม นะครับ บี อาร์ ซี เอ วัน บี อาร์ ซี เอ ทู นะครับสามตัวนี้เนี่ยนะครับมักจะเจอ เป็น tumor suppressor gene ของ breast cancer นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการ กด นะครับกดการเกิด มะเร็งเต้านมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยในการเกิดมะเร็งเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่มันมี oncogene ทำงานมากจนเกินไปหรือว่า ไอตัว tumor suppressor gene เนี่ยมันทำงานน้อยเกิน นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่ระยะที่สองที่เราเรียกว่า promotion ในระยะนี้เนี่ยนะครับมันเมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงของ genetic แล้วเนี่ยนะครับมันมี tumor suppressor gene ที่ลดลงหรือว่ามันมี oncogene ที่มากขึ้นมันก็จะเหนี่ยวนำทำให้มีการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติ นะครับ เมื่อเซลล์มันมีการแบ่งตัวผิดปกติแล้วนะครับถ้ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงของ genetics หรือพันธุกรรมอยู่นะครับเซลล์ที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนจากเซลล์ปกติมาเป็น malignant cell ซึ่งเป็นเซลล์มะเร็ง นะครับเขาเรียก ขั้นตอนหรือระยะนี้ว่า transformation ในระยะ transformation ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากเซลล์ปกติมาเป็นเซลล์มะเร็ง นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่คือเมื่อมันเกิดเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเซลล์มะเร็งมันมีการเพิ่มจำนวนเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นก้อนมะเร็งขึ้นมานะครับเราเรียกระยะนี้ว่า progression นะครับ คราวนี้ขบวนการที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเกิดเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับมันก็คือเกี่ยวข้องกับ cell cycle นั่นเอง เกี่ยวข้องกับขบวนการแบ่งเซลล์นะครับ และนะครับไอ้ขบวนการแบ่งเซลล์นี้เนี่ยนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับกลไกการออกฤทธิ์ของพวกยาเคมีบำบัดต่างๆด้วยนะครับการแบ่งเซลล์เนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายระยะนะครับระยะ จี หนึ่ง นะครับระยะ จี หนึ่ง ระยะ จี หนึ่ง เนี่ยเป็นระยะที่มีการสังเคราะห์นะครับพวกสารต่างๆที่จำเป็นในการสังเคราะห์พวก ดี เอ็น เอ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผ่านระยะ จี หนึ่ง แล้วก็จะเข้าสู่ระยะ S นะครับระยะ S เนี่ยนะครับจะเป็นระยะที่มีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมานะครับมีการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้นมานะครับและเมื่อมีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่ระยะ จี สอง ในระยะนี้นะครับมันก็จะมีการสร้างนะครับสารที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่จะต้องใช้ในขบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับและหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในระยะไมโทซิสต่อไปนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู เภสัชโทษทีเรามาดู จลนศาสตร์ของเซลล์มะเร็งกันนิดนึงนะครับเขาเรียกโมเดลนี้ว่า Log Cell Kill Model นะครับถ้าพี่ให้แกน x เนี่ยเป็นระยะเวลาแกน y เนี่ยเป็นจำนวนของเซลล์มะเร็ง นะครับเราจะพบว่าเมื่อร่างกายเรามีเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับ ร่างกายเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับแพทย์เรายังไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้นะครับว่าร่างกายเรามีเซลล์มะเร็ง นะครับ จนเมื่อเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับมันมีอยู่มากในระดับหนึ่งนะครับแพทย์ถึงจะเริ่มวินิจฉัยได้ นะครับ แพทย์เนี่ยนะครับจะเริ่มวินิจฉัยได้เนี่ยนะครับเมื่อเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบยกกำลังเก้า เซลล์นะครับสิบยกกำลังเก้าเซลล์นะครับแพทย์ถึงจะสามารถวินิจฉัยได้ นะครับ คราวนี้ ในร่างกายเรามีเซลล์มะเร็ง แต่ มันไม่ได้หมายความว่าคนไข้จะแสดงอาการ นะครับเราจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยจะเริ่มแสดงอาการเนี่ยนะครับ เมื่อนะครับมีเซลล์มะเร็งเนี่ยสูงมากกว่าสิบยกกำลังสิบเซลล์ขึ้นไป นะครับ นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าการ screening หรือว่าการคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรารอให้คนไข้แสดงอาการออกมาเนี่ยนะครับ โรคมะเร็งเนี่ยมันมีการดำเนินไปค่อนข้างเยอะแล้วมันมีการ progress ไปเยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการคัดกรองโรคมะเร็งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพราะถ้าเราคัดกรองได้เร็วคนไข้มีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นานขึ้นนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อมีเซลล์มะเร็งเยอะๆนะครับ หลักในการรักษาเนี่ยนะครับ ถ้านะครับถ้า เราเจอตั้งแต่ตอน diagnosis ก็คือตอนที่ได้รับการวินิจฉัยเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้เพียงแค่ยาเคมีบำบัดเพียงอย่างเดียว นะครับ เมื่อเราให้ยาเคมีบำบัดไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับ ให้ยาเคมีบำบัดไปแล้วหนึ่งครั้ง ตัวเซลล์มะเร็งก็จะลดลง นะครับให้ยาเคมีบำบัดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับตัวเซลล์มะเร็งก็จะลดลงนะครับการให้ยาเคมีบำบัดหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่ง cycle เนี่ยนะครับ ตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับจะลดลงสิบยกกำลังสามเซลล์ นะครับสิบยกกำลังสามเซลล์ นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพวกยาเคมีบำบัดเนี่ยนะครับมันมีฤทธิ์ กดไขกระดูก นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะให้ยาเคมีบำบัดต่อเนื่องได้ นะครับมันต้องมีช่วงเว้นระยะเวลา คราวนี้เนี่ยในช่วงที่มันมีการเว้นระยะเวลาเนี่ยนะครับ เซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนกลับขึ้นมาได้อีก นะครับ พอเซลล์มะเร็งเนี่ยเพิ่มขึ้นกลับขึ้นมาได้อีก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องให้ยาเคมีบำบัดนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับอ่ะก็ให้กลับเข้าไปใหม่ นะครับ พอให้กลับเข้าไปใหม่ปุ๊บ เซลล์มะเร็งก็ลดลง ระหว่างช่วงที่หยุดเซลล์มะเร็งก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับ เมื่อเราให้กลับเข้าไปใหม่เซลล์มะเร็งก็จะลดลง นะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าการให้ยาเคมีบำบัดนั้นต้องให้ เป็น cycle ให้เป็นรอบๆหลายๆ รอบ นะครับ และในกรณีที่นะครับ และในกรณีที่ เซลล์มะเร็งนั้นเนี่ยเป็นเซลล์มะเร็งที่อยู่เฉพาะที่ นะครับ เราสามารถช่วยได้โดยการผ่าตัด เพราะการผ่าตัดเนี่ยนะครับเป็นการนำเอาก้อนมะเร็งออกไปนะครับ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะลดลง และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ให้ยาเคมีบำบัดเสริมเข้าไปด้วย มันก็จะช่วยทำให้ระยะเวลาในการรักษานั้นเร็วขึ้น นะครับ คราวนี้เรามาดูการแบ่งระยะของโรคมะเร็งกันนะครับ การแบ่งระยะเนี่ยนะครับ เราต้องดูก่อนว่ามะเร็งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เป็น solid tumor หรือว่า hematological malignancy solid tumor ก็คือเป็นเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้น นะครับ เช่นอะไร เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปอดนะครับ มะเร็งลำไส้ อะไรพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่า solid tumor นะครับ แต่ถ้ามันเป็นพวกมะเร็งเม็ดเลือด นะครับ เขาก็จะเรียกว่า hematological malignancy นะครับ ในกรณีที่เป็น solid tumor เนี่ยนะครับ เขาจะใช้ ที เอ็น เอ็ม classification นะครับ ที เอ็น เอ็ม classification ก็คือ T ก็คือเอา ดูจากขนาด นะครับ ดูจากขนาดของมะเร็ง หรือว่าก้อนมะเร็ง N คือ lymph node ดูว่านะครับมันมีการแพร่กระจายนะครับ เข้าต่อมน้ำเหลืองมากน้อยแค่ไหน นะครับ M ก็คือดูในแง่ของการแพร่กระจายนะครับ มีการแพร่กระจายไปยังส่วนไหนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะ ก็จะมีการแบ่งระดับโดยใช้ ที เอ็น เอ็ม นะครับ classification แต่ถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือด ไม่ว่าจะเป็น non-Hodgkin lymphoma นะครับ เป็นพวก chronic myeloid leukemia อะไรพวกนี้นะครับ การแบ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะมี แนวทางการแบ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และไม่ได้ใช้ ที เอ็น เอ็ม ในการแบ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ในส่วนของ แนวทางการรักษานะครับ ทางเลือกในการรักษาเนี่ยมันมีอยู่หลายทางเลือกมากนะครับ ทางเลือกแรกนะครับก็คือเป็นการให้ยาเคมีบำบัด นะครับ การให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนะครับเป็นการให้นะครับ เพื่อที่จะ ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง นะครับ ซึ่งการให้ยาเคมีบำบัดนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ สอง รูปแบบ คือการให้แบบ adjuvant chemotherapy กับการให้แบบ neoadjuvant chemotherapy การให้แบบ adjuvant chemotherapy เนี่ยนะครับ เป็นการให้นะครับ เป็นการให้ หลังจากที่คนไข้ นะครับ เป็นการให้นะหลังจากที่คนไข้ได้รับการผ่าตัด หรือได้รับการฉายแสงแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ของการให้ยาเคมีบำบัดแบบ adjuvant chemotherapy คือเป็นการกำจัดพวก เซลล์มะเร็งที่ยังหลงเหลืออยู่ หรือว่าเซลล์มะเร็งที่มันมีขนาดเล็กๆนะครับ จากการที่คนไข้ไปผ่าตัดออกไปหรือว่าฉายแสงออกไป นะครับ ส่วนการให้ยาเคมีบำบัดแบบ neo-adjuvant นะครับ เป็นการให้นะครับเพื่อลดขนาด ของเซลล์มะเร็งหรือว่าก้อนมะเร็ง นะครับ ก่อนที่จะส่งคนไข้ไปผ่าตัดหรือฉายแสงต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เคมีบำบัดเนี่ยนะครับมีอยู่ สอง แบบ คือ adjuvant กับ neo-adjuvant ถ้าเป็น adjuvant ก็คือเป็นการให้ ยาเคมีบำบัดหลังจากคนไข้ผ่าตัด หรือหลังจากที่คนไข้ฉายแสง แต่ถ้าเป็น neo-adjuvant ก็คือเป็นการให้ก่อน นะครับ เป็นการให้ยาเคมีบำบัดก่อนผ่าตัด หรือก่อนฉายแสงนะครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการผ่าตัดนะ วัตถุประสงค์ของการผ่าตัดเนี่ยนะครับ คือเพื่อลดขนาด นะครับของก้อนมะเร็ง นะครับ ก็สำหรับการผ่าตัดนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้นะครับในการรักษามะเร็งในกรณีที่มันเป็น solid tumor เท่านั้นนะครับ การฉายแสงก็เช่นเดียวกันนะครับ การฉายแสงก็สำหรับ solid tumor นะครับ ช่วยลดขนาดนะครับ ของเซลล์มะเร็งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการให้พวกฮอร์โมนนะครับ อย่างพวกในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการใช้พวกฮอร์โมนนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการใช้ฮอร์โมนอยู่นะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมี พวกยาที่มันออกฤทธิ์กับอวัยวะเป้าหมายนะครับ เราเรียกว่า targeted therapy ซึ่ง ถือว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษานะครับ การประเมินนะครับผลลัพธ์ของการรักษานะครับ การประเมินผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยนะครับ แต่ละแนวทางการรักษามันก็จะมี การประเมินที่แตกต่างกันออกไปนะครับ พี่จะขอพูดโดยรวมแล้วกันนะว่า การประเมินการรักษาเนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับ คือ complete response นะครับ complete response ก็คือ การที่คนไข้เนี่ยนะครับไม่มีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ ภายหลังจากการรักษาเลยนะครับ ประเภทที่ สอง เราเรียกว่า partial response partial response ก็คือก้อนของเซลล์มะเร็งเนี่ยครับมีขนาดเล็กลง นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยาวที่สุด นะครับ ถ้าเป็น stable disease นะครับ stable disease ก็คือมีลักษณะของก้อนมะเร็งเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากของเดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น progression disease นะครับ progression disease ก็คือ มีขนาดนะครับ เปลี่ยนแปลงเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมีรอยโรคเกิดขึ้นมาใหม่ หรือผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับ เราก็จะเรียกว่า progression disease นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างที่พี่บอกนะครับว่าแต่ละเกณฑ์นะครับ มันก็จะอาจอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ก็พูดโดยรวมไปแล้วเนาะ อย่างเช่น ดับเบิลยู เอช โอ ก็อาจจะมีคำนิยามอีกแบบหนึ่งนะครับ ของ RECIST หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ กับ RECIST หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าพี่ก็พูดโดยรวมไปแล้วเนาะ พี่จะเน้นของ ดับเบิลยู เอช โอ เป็นหลักนะครับ เวลาเราจะรักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีการประเมินผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ทุกครั้ง เวลาคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะครับ มาพบแพทย์นะครับ สิ่งที่เราต้องประเมินเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือประเมินนะครับ performance status ประเมินดูว่าคนไข้เนี่ยนะครับ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราเรียกว่า อี คอก score นะครับ ประเมิน performance status นะครับ โดยใช้ อี คอก score นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ถึงห้า นะครับ ศูนย์ ก็คือทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ทำงานหนักได้ หนึ่ง นะครับ ก็ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติได้นะครับ ทำงานได้นะครับ แต่ถ้าทำงานหนักจะมีอาการนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็น สอง ก็คือมีอาการเหนื่อย ทำกิจวัตรประจำวันได้นะครับ แต่ต้องมีการพักระหว่างวัน แต่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ ถ้า สาม ก็คือมีอาการเหนื่อยมากขึ้น ทำกิจวัตรประจำวันได้แต่ไม่ทุกอย่าง ต้องพักระหว่างวันมากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ สี่ ก็คือมีอาการมากไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ ต้องนอนตลอดเวลา แล้วก็ ห้า ก็คือเสียชีวิตนะครับ ในกรณีที่เราจะให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนะครับ ในกรณีที่เราจะให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะมีค่า อี คอก score นะครับ ไม่ควรมีค่า อี คอก score เกิน สอง นะครับ ในกรณีที่เราจะพิจารณาให้ยาเคมีบำบัดนะครับ คนไข้ไม่ควรมีค่า อี คอก score เกิน สอง นะครับ อ่ะ นอกจากนี้แล้วเราอาจจะต้องประเมินอื่นๆอีกนะครับ เช่นในเรื่องของโรคร่วมของผู้ป่วย ว่าคนไข้เนี่ยมีโรคร่วมอื่นๆอะไรอีกบ้างนะครับ มีการประเมินในเรื่องของ safety factor นะครับ safety factor ก็คือเป็นการประเมินการทำงานนะครับ เป็นการประเมินการทำงานของอวัยวะสำคัญในร่างกายว่าพร้อมหรือไม่พร้อมในการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วระบบที่สำคัญก็คือในเรื่องของระบบเลือดนะครับ ในเรื่องของไขกระดูกนะครับ ระบบไต ระบบตับนะครับ เวลาเราดูในเรื่องของ safety factor สิ่งที่เราดูก็คือจะดูว่าคนไข้เนี่ยมี white blood cell มากกว่า สามพัน เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรไหมนะครับ absolute neutrophil count ต้องมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับฮีโมโกลบินต้องมากกว่า สิบ กรัม per deciliter hematocrit ต้องมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับจะต้องมากกว่า หนึ่งแสน เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับ ถ้าน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับแสดงว่าคนไข้เนี่ยนะครับมีการทำงานของไขกระดูกที่ต่ำเกินไปนะครับคนไข้มีการทำงานของไขกระดูกที่น้อยเกินไปนะครับซึ่งคนไข้อาจจะเสี่ยงนะครับถ้าได้รับยาเคมีบำบัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพวกยาเคมีบำบัดก็มี ฤทธิ์ในแง่ของการกดไขกระดูกอยู่แล้วนะครับถ้าได้รับยาเคมีบำบัดเข้าไปอีกมันก็อาจจะให้ค่าเหล่านี้ต่ำลงไปอีกได้นะครับ อ่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ในกรณีที่คนไข้ได้รับยาเคมีบำบัด เราอาจจะต้องมีการคำนวณพวก ideal body weight คำนวณ creatinine clearance คำนวณ absolute neutrophil count นะครับแล้วก็คำนวณในเรื่องของ body surface area นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกยาเคมีบำบัดเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการให้ยานะครับการให้ยาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะดูตามพื้นที่ผิวของร่างกายหรือว่า บี เอส เอ นั่นเอง นะครับนั่นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องมีการคำนวณนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะส่งคนไข้นะครับไปได้รับยาเคมีบำบัดต่อไปนะครับ